สวัสดีครับนี่นี่เราก็อยู่สถานีรถไฟ แต่ผมว่าตรงนี้คงเป็นชายแดนประเทศนะ หรือชายแดนเมือง ที่จะทำให้เราหนีรอดไปได้ อ่ะ ไปกันเลย ไป งั้นไปกัน ไปเลย หาทางหนี เพราะภารกิจเราต้องล่อลวงศัตรูมา
I'll get a head start on the next train. No time to lose.
โอ้ต้องรีบไปเลยใช่ไหมเนี่ย ผมว่าเปิดนะ เปิดนะ อย่าปิดนะ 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 เฮ้ยหลบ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  โอ๊ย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 มันยิง เปิดที่สุด ก่อนที่มันจะมายิงมา แล้ว มันจะยิงใส่เรา แต่ด้านอุตส่าห์เปิดทางให้ ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร เฮ้ยลบ ให้มันตายให้มันโดนอาวุธของมันเอง ระวังตัวด้วย โอ๊ย โอ๊ย ขอเต็มๆหน่อยก็ไม่ได้ไง เอาไป ไปเลยไปเลย อย่าให้เจออะไรที่มัน ไม่ชอบมาพากลอีกนะ ไอ้จรวดนี่คุณคุณนะเมื่อกี้ด้านล่างก็มี อ๋อที่แท้มันคือ อาวุธที่เป็นใส่เอเลี่ยนเนี่ย บ้าไปแล้ว ไอ้นี่เล่นทีเผยอีกแล้วไอ้ตู้หมึกดำเนี่ยโอ๊ยเจ็บ โอ้ย มันยิงมันยิงมันยิง ค่อยๆ มันเข้าไป ไม่มีทางหนีแล้วอย่าให้มันยิงเราโดนก็พอ โอ้ เป็นอะไรที่ มากเลยเนี่ย โอ้ยหล่นเหรอ ครับ จะใช้จรวดอะมันสามอันไม่พอหรอกนะ ยิงอีกเนี่ย หรือว่าจะลอง โอ้ โอ้ย เล่นสห่างเกิน โอ้ยระวัง โอ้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 ยบอกว่าอย่า อืมหลบออกหลบออกโอ้ย มีแต่พวกขัดจังหวะเนี่ย อืมไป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 หลบ อืม โอเค งั้นไป โอ้ย อืมให้มัน เร็ว จังหวะนี้น่าจะน่าจะใส่มันได้โอ๊ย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  โอ๊ย ดีที่ใส่มันได้ ทางหนีมั่งไหมเนี่ย อือหือ อะไรวะเนี่ย ร่วงไปซะ แค่นี้มันก็หมดฤทธิ์หมดน้ำยาแล้วล่ะ เอ้ย โอ้โหยังไม่ยังไม่ทันมามาถึงนี่เลย มีคลังจรวดมา อ๋อ
Fantastic job, Gordon. <laughs> You're my new hero.
บอกว่าสุดยอดฮีโร่
Oh, I don't believe it.
แล้วนี่
I think we're actually gonna get out of here.
อืม
Quick now, let's get the train moving. Jump on, Gordon. I'm right behind you.
กระโดดขึ้นไปยังไงอะไอกระโดดขึ้นจะเฮ้ยขึ้นไปยังไงวะเนี่ยขึ้นมาอย่างนี้เหรอ
Here we go. We did it, Gordon.
โอเค
Here we go. We did it, Gordon.
เอ้ยตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟกำลังจะหนีจากเมืองครับเฮ้ยมองด้วย <laughs> มาทำอะไรเราไม่ได้นะโอเคกำลังจะหนีออกจากเมืองบ๊ายบาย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 นี่ไง
Oh my God, the transmission's going out.
ปรากฏการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดแต่มันก็เกิดจากภาคที่แล้วแหละอุ้ยแสบตาอืมทีวีไอ้พวกยาลำนี้ก็หนีออกจากเมืองเหมือนกันโอ้ยโอเคเก็บภาพเอาไว้เฮ้ยตบตบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยฮะโอเคคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ